สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้องอู่ล้องชาน มื้อนี้อู่สิมาเฮ็ดเมนูหนึ่งเนาะ ที่เป็นเมนูที่แบบอู่มักกิน แบบเป็นอาหารโปรดของอู่เลยเนาะ นั่นก็คือข้าวเปียก มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเปียกสูตรสไตล์น้องอู่ล้องชานเนาะ เฮ็ดข้าวเปียกไก่เนาะทุกคน ก็คือไก่ก็คือเอาไก่อยู่ในเฮือนนี้เนาะ ซึ่งไก่มันหากะพวมใหญ่และพวมสิเป็นตากินเนาะ ก็เลยเอามันมาเฮ็ดกินเนาะ เพราะว่าเลี้ยงก็หมดข้าวหมดน้ำเนาะ บัดนี้เฮาเลี้ยงมัน บัดนี้มันก็ต้องมาเลี้ยงเฮา เป็นวัฏจักรของชีวิตเนาะทุกคน มื้อนี้อู่กะสิมาเฮ็ดข้าวเปียกไก่สไตล์น้องอู่ล้องชานเนาะ บ่แม่นสไตล์ของคนลาวกินเด้อ เป็นสไตล์อู่เองกินเนาะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะบ่ได้กินแบบอู่เนาะ อู่อาจจะกินแบบนี้สินะ สูตรนี้จะเป็นใส่น้ำขิงนำเนาะทุกคน แบบปั่นขิงอีหยังหั้นแหละ แต่ว่าอยู่เวียงกะมี ก็กินแบบนี้คือกัน แต่ว่าอู่มันจะเป็นสูตรมั่วๆ หั้นนะ <laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเปียกไก่เนาะ เฮ็ดข้าวแลงกินก็คือเป็นข้าวเปียกไก่แล้วกะแล้วเนาะ กะเพราะว่ารู้สึกว่าบ่ได้กินแบบข้าวเป็นพวกประเภทเส้นนี้มาโดนเติบละ เพราะว่าช่วงนั้นหั้นลดหุ่น แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้ำหนักก็คือลดลงหน่อยนึงแล้วเนาะทุกคน <laughs> ก็คือลดลงหน่อยนึงแล้วก็กินคืนเนาะ บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาก็กินแล้วเฮาก็ออกกำลังกายหั้นนะ มันก็สมดุลอยู่ ทุกคนอาจจะเบิ่งว่าในกล้องคืออู่ตุ้ย แต่แท้จริงตัวจริงแล้วบ่ได้ตุ้ยอะทุกคน น้ำหนักพอดีเนาะ น้ำหนักพอดี อยู่ในเกณฑ์ที่พอดี เว้าเองเออเองทั้งนั้นเลย บ่มีผู้ใดเห็นพ้องป้องกันเนาะ ตอนนี้สภาพอากาศอยู่ล้องชานก็คือฟ้ามืดครึ้มหม่นหมองเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะทุกคน ก็คือมีคนหายดีจากการรักษาโควิด-19 อยู่เจ็ดคนเนาะทุกคน แล้วก็ตอนนี้อีกบ่เกินประมาณ 4-5 มื้อ อู่อาจจะได้เอาเครื่องไปมอบให้อยู่ศูนย์กักโตโควิด-19 อยู่เมืองล้องชานเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเครื่องอีหยังยังบ่ทันครบเทื่อ เดี๋ยวมันแล้วแล้วอู่สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาเฮ็ดข้าวเปียกไก่กินกันก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ ซึ่งแม่จันก็ยังบ่เคยกินสูตรนี้ ซึ่งอู่สิเฮ็ดให้แม่กินเอง
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าสิเป็นแนวใดข้าวเปียกไก่สูตรน้องอู่ล้องชาน นี่ทุกคน เฮาก็สิใส่ขิงกับเกลือลงไปในหม้อเนาะ ใส่ในหม้อแล้วก็เดี๋ยวเอาอีหยังมางวม เดี๋ยวถ้าหม้อฟดแล้วสิเอาไก่ลงเนาะ ตอนนี้หม้อกำลัง น้ำกำลังเริ่มอันนั้น เอาใส่ เอาทางนี้มาเนาะ
ลูกกระทุบมัน ข่ามันขาดไหม
บ่ ต้มเลย ต้มบ่ได้วะเนาะ
เออ เดี๋ยวมันเอาทุบจะเคี่ยงอะไรลูก
เดี๋ยวจัดการไก่ ไก่น้อยทุกคนเอ้ย นี่ ได้เท่านี้แหละหมดตัว <laughs> เดี๋ยวต้มลงไปก่อน ต้มข่ามันลงไป กินสองคนดอก เฮ็ดพอกินสองคน ต้มมัน อันนี้แม่นเขาเจ้าเอิ้นหมากอันเดียวมันฮู้ แต่ตอนยังน้อยแม่บ่ให้กิน แม่ว่ากินไปละสิเฮ็ดให้ลืมง่าย แท้จริงแล้วมันแซ่บแล้วเพิ่นบ่ให้กิน จะต้มไปเรื่อยๆ เนาะบัดนี้ นี่ เพิ่มคนอร์ลงไปเนาะ ใส่คนอร์ลงไป แซ่บแน่นอน ต้มให้มันสุกบัดนี้ นี่คือข้าวเปียกเนาะ ที่ซื้อมาจากตลาดครึ่งกิโล
แม่บ่เอาลายเด้อ
แม่บ่เอาหลายเอาเส้นพอบ่
เออพอละแม่
อันนี้ของแม่จัน
ของแม่บ่ต้องเฮ็ดลาย
เราต้องล้างมันก่อนเลยทุกคน
บ่ล้างมันสิเหนียวโพด
บ่ล้างมันสิเหนียวโพด
เลย
นี่ อันนี้ของแม่ ส่วนของข้าพเจ้า
โดย
สบู่ได้
เดียว เอาสบู่อันเด้อเงินเบอร์อันเด้อ
มันข้าง
เออเอาวางลงอีลากอัดหานล่ะ
อัดเลย
ไปยอห้านขึ้นเอาไปเก็บเอา
ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวท้ามันสุกก่อน จันเด้ออันนี้นะ ต้มกับเส้นต่างหาก
เอ้ย
ซื้อน้ำมันหมูกับไข่
เดียว
มั่วตัวเด้อ
เอาตัวละพัน
เออเอาตุกน้ำมันหมูมาแม่เด้อ เอาตุกน้ำมัน
นี่เนาะทุกคน บัดนี้เราก็สิมาใส่ซีนไก่ ตัวใดของแม่วะ ตัวนี้ของแม่ ใส่ตับลงไป นี่ของอู ของแม่เนาะ ของอู อันนี้ของแม่ นี่นะ ก็เราก็สิมาใส่หอมเนาะ หอม อูมักเป็นคนมักใส่หอมหลายๆ ใส่หมดนี่แหละ นะ แล้วก็วันนี้ก็สิมาใส่เจียวกระเทียมเนาะ ก็ใส่เจียวกระเทียมลงไปนะ นี่ก็สิมาตักลูกซีนใส่ หน้าตาน่าแซ่บขนาด นี่ ประมาณนี้เนาะ แม่มาปรุงเอาแม่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนหน้าตามันอันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวให้แม่มาปรุงใส่มักเผ็ดอันเดอตามใจแม่ยากเนาะ นี่คืออาหารแลงของสองแม่ลูกเขาเนาะ เป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย
อยู่ง่ายกินง่ายกินไก่เป็นโต
นี่ แม่ลองเบิ่งอีแม่บ่เคยกินแบบใส่ขิงบดจากเทื่อ
ว่า
เทาะตักใส่เลยอยากได้ซ้ำเด้อนะ
ป้าไปเฮ็ดให้แม่เฮ็ดน้อยเด้อ
ยานแม่บ่อิ่ม
โอ้ย แม่ว่าน้อยก็น้อยแล้วไป อุ๊ย เป็นอันนี้หมา
ตักใส่เลยนะ
ว่าเอาเสื้อน้อยก่อน
เอาเสื้อน้อยแล้วลองซิมกินมันเบิ่งเฮามากมักตอนสมัยอู้อยู่เวียงนี่ทุกคนเวลาอู้ไปกินข้าวเปียกอู้สิเอาขิงบดนี่นะใส่ในอันนี้นะ ใส่หลายๆได้อู้ใส่นะอู้บ่ได้ใส่น้อยๆเด้ออู้
ก็หอม ใส่แล้วว่ะ
มาอีแม่จับมา
ลูกใครได้ใส่ป่ะ
ยังจ้า นี่
ทำแล้ว เกือบจับไก่บ่ได้
ขิง คุณ อูใส่เป็นอันนี้เลยอูมัก
<laughs> โอ้
มักนะ ไปกินห้านเขานี้ เขาจนสิหมดปุก ใส่แล้วมันสิแบบถ้าคนมักขิงมันสิหอมแต่ถ้าคนบ่มักก็สิคิ้วสิหั้นนะ
เขาก็สิเลี้ยวเบิ่งแล้วก็เลี้ยวเบิ่งอยู่แหละอันตักเสื้อ
แซ่บ หอมขนาด
หัวขิงบด
มันสิออกอันรสชาติเผ็ดไปเลยนะ แบบไปกินกันนี่ทุกคน มาเด้อ
มีข้าวเปียกเด้อ ข้าวเปียกตอนแลง นี่ซื้อดีโดนะแพ็คเลย
เอาไหมลูกข้าไปเอาไหม
ตู้เย็นบอก
เออ อืม บ่มีเจ้าประจักษ์มันน่ะ บ่มีบ่คำแพง แน่ ขายเมื่อแล้วลูก เอาเนี่ยพอ
ก็
ทีนี้จะชุกซ่อง
เอาอันนี้ก็ได้เอาเนี่ย น้ำไม่หรอ ไปเท่าไหร่
6,000เลย
6,000 เครื่องใส่ตู้เย็นเต็มขายเครื่องทุกมือทุกมือแบบนี้ เก็บเงินก่อน
ครับ แซ่บสุด เสียงรถโหดขนาด
เสียงรถเล็กน้อย ตามนี้รถทับบิ๊กฮะ
ฮะเอาร้อนว่ะ เอาตัวเด้อเอาเลย เขาเยอะเขาเดิมแม่
4,000
ให้เดี๋ยวกินในออย
มีก่อน เอาตัวหน่อยเพื่อทำหน้า 8,000 8,000ซื้อ3 11
เผ็ดฮ้อน
เกิ่งต้นไก่อันนี้ซื้อหมดเลยเหรอ
อืมอืม
หมดตัวไก่นี่น่ะ
อืม
ปาดโธ่ ยามบ่อิ่ม
แซ่บ
ยามบ่อิ่มก็เฮ็ดของโตฮักษาหลาย มันเฮ็ดของแม่ก็ฮอกของโต
อาหารหลักที่อู้มาก นั่นข้าวเปียกอะทุกคน บางคนมักกินพวกประเภทเส้นอะ อันเด้อ
ไฟเฮือนนั้นดับ
อืมเขานั้นดับหมดเลย
อืม
เริ่มเงียบไปทุกคนบ้านน้องอู้นะคนนี้ อู้ใส่ขิงหลายโพด มันเลยฮ้อน
กูมักเฮ้ยคักเลย
อืม แล้วก็แซ่บ ใส่ตู้เย็นไว้วะเนี่ยไว้กินมื้อหน้าอีก ครับ
นี่
หมด เหลือหยังเลย
<laughs> เหลือแต่น้ำ แม่เหลือเส้นน้อยหนึ่ง ปานนั้นแม่ก็ว่าแม่อัน กินแท้กินว่านี่ อิ่มแท้อิ่มว่านี่
กินข้าวเพื่อจะจนแบบจังซี่นะอู้หั้นนะทุกคน ข้าวเช้ากินก็จะแบบเฮ้ย ตอนนี้สวยมาอยากกินข้าวอีกได้ กินข้าวเช้าลงซะหน่อย กินให้สิอีก พอตอนแลงมา คันว่ากินประมาณแบบ กินข้าวแลงประมาณ 4 โมง 5 โมงหั้นนะ พอตอนเดิกมาหั้นนะ บ่ต้องคิดหลาย ต้องมีของกินสำรอง มื้อนั้นหั้นเมือเฮือนละ เมื่ออู้ไปนอนเฮือนลุ่ม อู้ไปนอนคนเดียว หิวข้าวบ่ไหว มาปลุกแม่ ให้ไขประตูให้ มากินข้าวทุกคน บ่ซั้นนอนบ่หลับแท้ๆ แต่ว่าน้ำหนักก็คงที่เด้ ปกติสิ 50 แต่ว่ามื้อสวยนี้ไปชั่ง 49
49 ได้บ่กินข้าว กินข้าวน้อย
กินข้าวน้อยเนาะ แต่ว่าเบิ่งไหมทุกคน มันคือก้างย่าง มันคือแบบบ่ได้ตุ้ยเด้ เป็นคนดูกใหญ่ติบ่ บ่ได้มีซี้นมีอันใดๆ นี่ แขนน้อยๆ กลางยางอยู่ไหม แขนกุก แขนตุกยังใหญ่กว่า แต่ว่าสิมาใหญ่ช่วงก้นนี่นะกับขานี่นะ อันนี้สิแบบน้อยอยู่ แต่สิมาใหญ่ช่วงก้นกับขานี่ <laughs> เป็นนำอายุหลายอะที่บอก มันก็เลยแบบ
ย่างขึ้นภูได้
ย่างขึ้นภูได้ กล้ามขาก็เลยใหญ่สินะ แล้วมาอยู่บ้านก็รู้สึกว่าสุขภาพก็แข็งแรงเด้ สุขภาพแข็งแรง ยังมากินข้าวตรงเวลา แล้วก็พักผ่อน ได้พักผ่อนอยู่ แล้วก็ได้ปีนอันภู ออกกำลังกายหั้นนะ แล้วก็กินอาหารครบหกหมู่ อย่าว่าแต่ห้าหมู่เลย หกหมู่ <laughs> กะนี่เนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้อู้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจอู้ไว้คลิปต่อไปเด้อ ถ้าไผบ่เคยกินแบบเอาขิงใส่แบบนี้หั้นนะ ปั่นหั้นนะ ก็ลองไปกินได้นะทุกคน แซ่บเนาะ แต่ว่าอู้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเคยกินแล้วแหละ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย